สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาป้อนออเดอร์นะคะของคุณแม่ใหม่นะคะ
ครับ
ที่ท่านเมตตานะคะ ปิดออเดอร์ของเมื่อวานนะคะ ให้กับ น้องช้างทั้งสองเชือกนะคะได้ทานครบนะคะ ก็เมื่อวานวันที่สามสิบนะคะ วันนี้แม่ขวัญมาป้อนให้นะคะเนาะเชือกละสิบตะกร้านะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับหนึ่ง
ก็เพิ่งกลับมาจาก
สอง
ขึ้นโครงเหล็กนะคะ
สามสี่
เย็นๆก็มาป้อนให้เนาะก็
ห้าหก
กำลังจัดเตรียมเสบียงอาหารนะคะ ให้กับสองสาวของเรานะคะเนาะก็
เจ็ด แปดครับ
ออเดอร์ตัวนี้ก็เป็นออเดอร์ของเมื่อวานนะคะพี่ใหม่จ้าก็เป็นของวันที่สามสิบนะคะน้องส่วนออเดอร์วันนี้เราก็จะไปป้อนวันพรุ่งนี้นะคะ
เก้าสิบครับ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
สองครับ สามสี่
ใน ความรักความเมตตานะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ น้องช้างนะคะ
ครับ
เข้ามาทุกช่องทุกเชือกนะคะ
โอเคครับ
ก็วันนี้ก็ ขึ้นโครงได้แล้วใช่ไหมพ่อควาน ขึ้นโครงได้แล้วบอก
ยังเหลือเส้นหนึ่งครับข้ามก่อน
ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ
พรุ่งนี้น่าจะได้
พรุ่งนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะคะ
เกือบครับนะตรงนี้ก็น่าจะเกือบ
อ่าพี่บัวบอกว่ารอนานแล้วนะคะ
มาเรือนนี้ก็น่าจะได้ขึ้น
บัวส่งเสียงก่อนเร็วนะคะ
เสียเร็ว
ดังๆลูก เออ อ่าวันนี้ไปอยู่ที่สวนนะคะด้านบนนะคะเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ส่วนพี่สีทองวันนี้ไม่ได้เข้าป่านะคะ ก็ อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ใต้ต้นสะเดานะคะ ย้ายย้ายนางออกไปอ่ะ อ่าสีทองเสียงก่อนเร็วลูกเร็ว แม่ควานก็จะออกติดแต่เย็นเย็นๆนะคะ
ดัง
นี่นะคะ
ครับกราบขอบคุณมากคร
ก็ขอบพระคุณนะคะ
ับ
ขอให้อ่าคุณแม่ใหม่นะคะ ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ไม่เจ็บไม่จนตอนนี้สองสาวก็เอ่อ ได้รับประทานแล้วนะคะออเดอร์ที่คุณแม่เมตตาเข้ามาเนาะพอควานก็ป้อนเสร็จก็ต้องเอ่อไปแบกหญ้านะคะ เพราะว่าวันนี้เราอยากให้เสร็จเร็วนะคะ คุณแม่ก็เลยเอ่อเย็นหน่อยเนาะแต่ ยังเหลืออยู่อีกเส้นหนึ่งนะคะเพราะควานบอกเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะคะเนาะร่วมแรงร่วมใจนะคะเอ่อ ต่อเติมความฝันให้กับน้องก้อนทองนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใหม่นะคะ ที่เมตตาพวกเรานะคะ แล้วก็เอ็นดูนะคะ ทั้งควานช้างแล้วก็น้องช้างในหมู่บ้านนะคะ ให้ได้รับประทานผลไม้หวานๆด้วยนะคะ แล้วก็ให้พ่อควานแม่ควานนะคะเนาะมีกำลังใจแล้วก็สามัคคีนะคะ มีรอยยิ้มนะคะ เวลาที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ได้พูดคุยได้เอ่อ ได้ทานข้าวร่วมกันนะคะ มันเป็นอะไรที่อบอุ่นเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่เอ่อคุณแม่นะคะ คอยเป็นกำลังใจนะคะเสมอมาสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ